คลิปนี้นะคะเนจะพูดเรื่องเกี่ยวกับเบาหวานนะ เวลาที่เราเป็นเบาหวานเนี่ย ส่วนอวัยวะที่ทำงานหนักคือตับอ่อนนะคะ ตับอ่อนเนี่ยผลิตอินซูลินขึ้นมาเพื่อที่จะกำจัดน้ำตาลหรือสารพิษที่เรากินเข้าไปในร่างกายนั่นเอง น้ำตาลก็คือน้ำตาลจากเคมีเนาะ ของหวานทุกชนิด น้ำอัดลม ชากาแฟที่มีการใส่น้ำตาลให้หวาน โดยเฉพาะน้ำตาลอุตสาหกรรมเคมีนะคะ รวมถึงไขมันทราน อาหารแปรรูป อาหารปนเปื้อนสารเคมีทุกชนิด พวกนี้ทั้งหมดอะส่งผลให้ตับอ่อนจะต้องผลิตอินซูลินขึ้นมาเพื่อที่จะกำจัดน้ำตาลแล้วก็กำจัดอนุมูลอิสระด้วย นอกจากน้ำตาลนะคะ พวกไขมันทรานสารเคมีพวกนี้มันส่งผลทำให้หลอดเลือดเกิดการอักเสบ มันก็เป็นผลพวงไปด้วยกันเนาะ ทีนี้พอร่างกายผลิตอินซูลินตับอ่อนผลิตจนตับอ่อนพังนะคะ พอตับอ่อนพังปุ๊บ บางคนก็ใช้วิธีฉีดอินซูลินเข้าไปเนาะ แทนที่จะแก้ต้นเหตุ ต้นเหตุของมันคือการเอาพิษเข้ามาสู่ร่างกายเนาะ กินอาหารน้ำตาลเยอะ อาหารแปรรูป อาหารปนเปื้อน อาหารไขมันทราน อาหารแป้ง อาหารน้ำตาล ขนมปัง เส้นขัดขาว แป้งขัดขาว ทั้งหมดเนี้ย คืออาหารที่เป็นพิษกับระบบหลอดเลือดหัวใจ ส่งผลให้ตับอ่อนพังนะ กินไม่เลิกไม่ลาอย่างนี้เนาะ แล้วก็ไปแก้ด้วยการฉีดอินซูลินเข้าไปเพื่อที่จะแก้ที่ปลายเหตุคือกำจัดน้ำตาล แต่ตับอ่อนพังไปหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่แก้ที่ต้นเหตุ เพราะเดี๋ยวตับอ่อนพังฉีดอินซูลินไปอีก ต่อไปก็จะเป็นโรคอื่นๆตามมาอีกหลายๆโรค ซึ่งคนที่เป็นเนี่ยก็จะรู้ตัวเองดีนะเนี่ยจะไม่พูดเยอะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องอาหาร แล้วจะเปลี่ยนยังไง แล้วจะกินยังไง แก้ที่ต้นเหตุ แก้ง่ายๆมากเลย แก้ที่ต้นเหตุก็คือหยุดกินพวกที่เนกล่าวไปนะ แล้วเติมด้วยอาหารที่เป็นผักพืช ถ้าคิดไม่ออกกินส้มตำมันทุกมื้อเลยค่ะ ส้มตำมะละกอใส่สับปะรดแทนความหวานนะ ใส่เกลือดำได้ ปรุงให้ได้3รส ใส่ถั่วลิสงได้ หรือจะเป็นถั่วอะไรที่เราชอบ ใส่มะเขือเทศได้ แต่ว่าไม่ต้องใส่อย่างอื่นนะ ใส่มะนาว ใส่มะขามเปียกได้ ความหวานไม่ต้องเติมความหวานแล้ว ถ้าจะใช้ความหวานจริงๆ ใช้จากธรรมชาติเดิมๆของผลไม้นะคะ แล้วเราเป็นเบาหวานเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องกินหวานให้เยอะๆ แต่ว่าแรกๆเรารู้สึกโหย เราก็ทานบ่อยๆ ส้มตำเนี่ยทานมันทุกวันเลยค่ะ ลองพิสูจน์ดู 7 วันเนาะ หรือถ้าไม่ไหวส้มตำก็ผักใบต้มนะคะ ต้ม เอาผักใบทุกชนิดที่เราชอบ จริงๆแล้วการทานดิบเนี่ยมันช่วยทำให้เบาหวานหายได้รวดเร็วมาก วิธีทานผักใบดิบๆก็คือปั่นน้ำผักน้ำผลไม้ทานให้ได้วันละ 7 แก้วถึง 10 แก้ว ซึ่งเนเนี่ยกินวันหนึ่งประมาณ 5-7 แก้วนี่ไม่ได้เป็นโรคอะไรเยอะแยะนะคะ เป็นโรคก็คือโรคจากการกระทำตัวเองทำให้หลอดเลือดพังมีปัญหาเพราะนี่กินยามาเยอะมาก ตอนนี้นี่ก็มาแก้ด้วยการกินผักใบปั่นนะแล้วก็กินส้มตำเป็นหลักๆ อันนี้อาหารที่สำหรับเบาหวานคืองดแป้งขัดขาว ถ้าอยากจะกินแป้ง คือถ้าอยากจะให้เบาหวานเนี่ยหายแบบ เป็นทิศทางที่ดีอ่ะกินผักใบ กินมะละกอ กินส้มตำแล้วไม่ต้องปรุงอย่างอื่น ชูรสซอสห้ามปรุงเลยนะคะ อันนี้เป็นหลักการง่ายๆ หยุดพิษนั่นแหละ แล้วก็เรื่องการระบายพิษเนี่ยสำคัญมากเลย ขับถ่ายให้ได้นะ อย่างน้อย 2-3 ครั้งก็ได้อะแล้วก็ไปออกกำลังกายให้เหงื่อมันออกบ้าง พักผ่อนให้เต็มที่ แล้วก็หยุดกังวลนะ การกังวลใจเนี่ยมันก็ทำให้โรคกำเริบได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้ารู้สึกโหยทำไง ก็ชงน้ำเกลือดำไม่ต้องชงเยอะนะคะ ชงแค่ปลายช้อน เพราะว่าคนเป็นเบาหวานยิ่งฉีดอินซูลินมาเยอะเนี่ย สารพิษเยอะค่ะ มันเต็มไปด้วยสารพิษนะ ยาทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาพ่น ยาฉีด ยากิน ทุกชนิดเป็นกรดกับเลือดหมดเลยนะ และทุกชนิดเนี่ยมีผลทำให้เลือดตีบทั้งหมดเลยนะคะ ทำไมเลือดต้องเสื่อม ต้องเปราะ ต้องแตก ต้องตีบ เวลาที่เรากินยาไม่รู้จะยายังไง นี่ยังไม่รวมกล้ามเนื้อหัวใจทำงานหนักนะ เหตุผลก็เพราะว่ายาเนี่ยเขาเป็นฤทธิ์ร้อน เขามีความที่ทำให้เลือดเป็นกรดเนาะ มันไม่ใช่อาหารของร่างกายอะร่างกายเขาจะไม่ทนนะคะ ร่างกายเขาก็จะพยายามบีบตัวเอง เกร็งตัวเอง เกร็งหลอดเลือดเพื่อจะดันพิษออก ดันพิษออก แล้วเราไปแก้ผิดจุดเนาะ เราก็เอาพิษเข้า แล้วก็ไปฉีดอินซูลิน แทนที่เราจะหยุดการนำเข้าพิษแบบเนี้ย แก้มันต้องแก้ให้ตรงจุดนะคะ อันนี้เป็นอาหารง่ายๆของคนที่เป็นโรคเบาหวาน คิดอะไรไม่ออกส้มตำ คิดอะไรไม่ออกน้ำผักและผลไม้ปั่น มีทุกคลิปนะที่เนะทำไว้นะคะ ขอให้โชคดีกันนะคะ หายโรคหายภัยทุกคน บ๊ายบาย